สวัสดีครับ สวัสดีนะนักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้เจอผมน็อตเพชรบุรีนะครับ อีกหนึ่งคลิป กับการตีปลาช่อนหมายข้างทางนะครับ วันนี้เหยื่อที่ใช้ก็เป็นอีส้มนะครับกบยางอ๊อดเพชรบุรีขนาด4 เซน หมายที่ตีวันนี้ก็จะเป็นหมายคลองนะครับ แล้วก็ล่องสวนข้างทางล่องข้างทางนะครับ เดี๋ยวไปตามชมกันครับว่าวันนี้ จะมีผลงานกี่แต้มและมากน้อยแค่ไหน โอเคครับผม เดี๋ยวไปตามชมกันในคลิปนะครับ อีส้มครับผม
อันนี้ไม่ใช่บ่อเลี้ยงนะครับ ไม้เดียวเลย นี่ไม่ใช่ บ่อเลี้ยงนะ เขาตักแหน่ออกเฉยๆแล้วเขาให้ตกนะครับบ่อเนี้ย กัด อาปาก อีส้มสีแดงครับตัวนี้ เต็มปากเลยเอาช่อนไม้ข้างทางนะครับ ไซส์สวยเลยโอเค ครับตอนนี้ เดี๋ยวถ่ายรูปอ่ะ เดี๋ยวลองมาตกใหม่
ไม้เดียวเลยครับตรงนี้ อ้าวหันกล้องไปทางนู้นหันจอไปทางนู้น ไม้เดียวครับกัดตรงนั้นปากล่อง คลิปที่แล้วก็ได้ไปแล้วครับตัวติดตรงนี้ วันนี้มาซ้ำอีกน้ำน้อยกว่าคลิปที่แล้วอีก เนี่ยกัดส้มสีเลมอนนะครับตัวนี้ ไซส์กำลังดีเลย กำลังทำปลาเค็มเลย กบยางอ๊อดเพชรบุรีครับขนาด4 เซนกับปลาช่อนใหม่ข้างทางโอเคครับผม ฝากผลงานไว้ด้วยครับเดี๋ยวถ่ายรูปและหาแต้มต่อไปกันดูครับ ว่าวันนี้จะได้กี่แต้ม โอเคครับผม สีเลมอน
นี่น่ากินน่ากิน ตรงนู้นน่ากินจัดครับใต้ต้นมะขาม มีตัวขยับไหม ตีไปมีตัวขยับตรงทางมะพร้าวตรงต้นมะขามนะครับ ใต้ต้นมะขามตรงนี้ก็มีตัวตาม ขยับตาม ตรงนี้ก็มีเหมือนขยับ เนี่ยบอกแล้ว โอ้โหผมส่งขนาดนี้ยังไม่อยู่เลย บอกแล้วว่ามันขยับตามมา มาแล้ว รอบนี้ อยู่แน่ อยู่แน่บอกแล้วอยู่แน่ทีนี้อยู่แน่ โอ้ ตัวนี้เต็มปากเลยครับ กับปลาช่อนใหม่ข้างทางนะครับกัดส้มสีเลมอนครับตัวนี้ เต็มปากเลยทีแรกมันตามมาตรงนี้ผมวัดหลุดไปตัวหนึ่งนะครับ นี่มันคลายตั้งแต่มันจะคลายแล้วตัวนี้ตามมาตีไปใต้ต้นมะขามนะครับมันเป็นร่ม ตรงนี้ตามมากัดเลยปลาช่อนใหม่ข้างทางครับกัดส้มกบยางอ๊อดเพชรบุรีนะครับ บ่อแหน่ ข้างทาง ไซส์แบบนี้เต็มปากเลยครับโอเคผมเดี๋ยวถ่ายรูปครับ น่ากัดจัดเลยอะ สามไม้เรื่องครับ ตัว โอ้โหปลาช่อนตัวเดี๋ยวตอนนี้ ดูครับเต็มปากเลยครับไซส์ปลาช่อนแว้นไซส์ปลาเกลือครับผม เปลี่ยนมาใช้สีดำแล้วส้มสีดำกับหมายข้างทางบอลเนี่ยครับเคาะเรื่อยๆโดนเลยแก้สายฟู่เสร็จปั๊บ ม้วนกลับกัดโดนเลยครับโอเคครับผมฝากด้วยครับไอ้ส้มหมายข้างทาง มาอยู่เสมอ ช่อนบอดอกจอก ลองตีดู เคาะเรื่อยๆครับผม มีตัวมันกัดแน่บอแบบนี้ มันน้ำมันตื้นแล้ว เห็นไหมตามมากัดข้างหน้าครับ เนี่ยออกไปนะตามมากัดข้างหน้าเลยครับ <laughs> เกือบหลุด เกือบลงน้ำ นี่ครับ บอแหน่พันนี้นะครับเคาะเรื่อยๆนะครับมีตัวกัดแน่กับปลาช่อนครับไซส์เครื่องเลยตัวนี้ เครื่อง 2-3 ขีดเอาไปทำปลาเค็มได้ กัดที่ส้มสีเลมอนครับตัวนี้บอแหน่พันนี้ครับไม่ต้องรีบม้วนนะครับพยายามเคาะเรื่อยๆครับให้เหยื่อมันตกให้โดนน้ำถ้ามีปลาเนี่ยปลามันหาช่องกัดของมันได้เองนะครับ ลองเอาวิธีนี้ไปลองตีดูนะครับ กับบอแหน่จอกแหน่ใหญ่ๆหรือว่าแหน่หนาๆนะครับลองพยายามเคาะเรื่อยๆไม่ต้องรีบนะครับใจเย็นๆมีตัวกัดแน่ครับเนี่ยครับ
ตัวนี้ตามมากัดข้างหน้าแล้วผมตีไป2ไม้เองครับตรงนี้ เดี๋ยว หาแต้มต่อไปครับผมฝากด้วยครับกับผลงานอีส้มสีเลมอนนะครับ ตัวนี้ กับปลาช่อนใหม่ข้างทางเอาอยู่เสมอครับผม
เหมือนปลาขยับนะ มันอาจจะใช่ปลานะ ปลาจริงๆด้วย ออกแล้ว
แล้วปลาขยับ อยู่นี่ ทีแรกผมตีครับมันเป็นลูกมะพร้าวมันเป็นช่องน้ำหน่อยหนึ่งเอาตีไปคิดว่าลูกมะพร้าวขยับ ลองตีซ้ำใหม่ ปลาครับผม นี่ครับ กัดส้ม สีเลมอนครับไซส์สวยเลยตัวนี้ ปลาช่อนใหม่ข้างทางครับบอแหน่เคาะเรื่อยๆมีตัวเป็นโดนครับผม ยางอ๊อดเพชรบุรีครับตัวนี้สีเลมอน โอเคครับผมเดี๋ยวฝากไว้ด้วยครับ กับหมายข้างทางครับ ช่อนไซส์สวยๆนะครับ เดี๋ยวถ่ายให้ผมกัน
หมายนี้ถ้ากัดนี่ เสี่ยงหลายเสี่ยงเลย ต้องส่งให้ชัวร์เลยนะเนี่ย นี่ไง นี่ไง
ใหญ่ด้วย เป็นโลครับตัวนี้
เป็นโลครับ จะเอายังไง เป็นโลเลย ต้องลงไปเอาละ ใหญ่จัด ตอนนี้มีโลอะ ดูครับ ลำบากแค่ไหน ดูปลา ตอนนี้มีเป็นโลเลย อุ้ย โลฟ้าครับผมดูดิ อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด ลำบากจัด โอ้ย โอ้ย สองไม้ รู้เรื่อง รู้เรื่องครับผม สองไม้ ปิดกล้องตรงนี้ก็ โคตรลำบากเลยครับ ลงไปข้างล่างอ่ะ มันยกไม่ได้อะมันเป็นกอซอ ดูไซส์ครับ โอ้ย โลฟา ช่อนไม้ข้างทาง ดูครับ กัดส้มสีดำ เต็มปากเลย โคตรเหนื่อยเลยครับไปได้ ต้องลงไปโอ้โหเกือบหลุดเลยดิ้นอย่างนี้ไม่หลุดอะ สองไม้ครับรู้เรื่องแองน้อยเดียวแหละโลฟ้าตัวนี้มีโล2โล3เผื่อมีโล4ด้วยตัวเนี้ย ดูครับ เต็มปากแล้วส้มสีดำ ฝากไว้ด้วยครับกับหมายข้างทาง เหนื่อยครับไฟจะได้ โอ้ย เวียผมเดียวถ่ายรูป สีดำนะครับ ครับก็จบกันไปนะครับกับคลิปวันนี้นะครับ กับการตีปลาช่อนหมายข้างทางนะครับ เวลาครึ่งวันนะครับขณะนี้เวลาตอนกี่โมงละเดี๋ยวผมดูเวลา เที่ยง 47นะครับผมออกมาตอน 7 โมง ปลารวมที่ได้ก็ นี่นะครับ ประมาณ 7-8 ตัวนะครับ มีไซส์ใหญ่เครือไซส์ใหญ่นะโลฟ้า1ตัวแล้วก็8ขีด 7-8 ขีดอีก1ตัวนะครับ ผลงานนี่นะครับอีส้ม กบยางอ๊อดเพชรบุรีนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับผลงานอ๊อดเพชรบุรีนะครับกบยางอ๊อดเพชรบุรี ถ้าไงฝากติดตามคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะผม